ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะท่านผอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณพัชรี คุณขวัญชนกครับ
ค่ะท่านผอคะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าตอนนี้อยากทราบว่าพื้นที่ในโรงพยาบาลค่ะเราเห็นภาพจากโซเชียลแล้วเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงตอนนี้ผลกระทบเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาสองวันนะครับ ระดับน้ำก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปัจจุบัน บ่ายวันนี้เนี่ยรอบๆโรงพยาบาลก็ยังมีน้ำล้อมรอบอยู่ทั้งสี่ด้านนะครับ โดยเฉพาะด้านหน้าซึ่งเป็นทางเข้าของโรงพยาบาลและด้านข้างเนี่ยกระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวแรงต้องใช้รถ
ค่ะ อืม
จี เอ็ม ซี ของทหารถึงจะสามารถเข้าออกได้
ค่ะ
ซึ่งเป็นปัญหาอุปสรรคสำหรับผู้ป่วยที่สามารถเข้ารับบริการของโรงพยาบาลไม่สามารถเดินทางด้วยตัวเองได้จนกระทั่งถึงตอนนี้ศักยภาพการดูแลคนไข้ของทางโรงพยาบาลเองทั้งผู้ป่วยในแล้วก็อุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราสามารถให้บริการได้ปกติเพียงแต่ว่าไม่มีผู้ป่วยเข้ามายกเว้นว่าจะมีรถ
ค่ะ
จี เอ็ม ซี ของทหารหรือว่าเป็นเรือท้องแบนของเอกชนเราก็จะสามารถดูแลรักษาได้ครับ
ค่ะ
ส่วนในกรณีของผู้ป่วยในโรงพยาบาลรวมทั้งผู้ป่วยหนักเนี่ยปัจจุบันเรายังสามารถดูแลได้ไม่มีความจำเป็นต้องอพยพแต่อย่างใดครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
คือตอนนี้น้ำก็คือล้อมรอบโรงพยาบาลแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปในตัวอาคารใช่ไหมคะผอ
เข้าไปในพื้นที่ ของโรงพยาบาลประมาณ ยี่สิบ เซนแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปยังพื้นที่ให้บริการของผู้ป่วยครับ
อ๋อค่ะ
อืมค่ะเท่ากับว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแต่อย่างใดนะคะ
อืม
มีการช่วยเหลือจากภาครัฐแล้วก็หน่วยงานต่างๆในเบื้องต้นยังไงบ้างไหมคะท่านผอ
ครับ เบื้องต้นมีหน่วยงานของทหารจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง กับโรงพยาบาลค่ายเสนารรงค์ในการนำรถ จี เอ็ม ซี ของทหารในการขับเคลื่อนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกลุ่มติดบ้านติดเตียงหรือว่าอุบัติเหตุฉุกเฉินเข้าไปยังโรงพยาบาลตลอดสองวันที่ผ่านมาแต่ก็ทำได้ค่อนข้างลำบากแต่ละรายเนี่ยมีความ
ค่ะ
ยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างสูงครับ
อืม
ส่วนหน่วยงานอื่นก็มีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เอื้อเฟื้อเราเรื่องเครื่องปั่นไฟเพื่อเป็นตัวจ่ายไฟสำรองในกรณีที่มีการตัดไฟปัจจุบันเนี่ยการไฟฟ้า ตัดไฟไป แค่สองอาคารจากทั้งหมดเกือบสิบอาคารความเพราะในที่มีความเสี่ยงที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรครับ
ค่ะ อ่า
อืม
ค่ะทีนี้ทางโรงพยาบาลค่ะยังมีความกังวลหรือว่าต้องการสิ่งใดอยากจะให้ช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้ในภาพของโรงพยาบาลเนี่ยเรายังดูแลได้ด้วยกำลังพลกำลังเจ้าหน้าที่ของเรานะครับเพียงแต่ว่าต้องอาศัยกำลังกายกำลังใจพอสมควรเพราะว่า
ค่ะ อืม
ตอนนี้ผ่านมา สิบแปด ชั่วโมงแล้วเจ้าหน้าที่เราส่วนใหญ่ก็ผลัดกันขึ้นเวรผลัดกันทำงานนะครับซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มเป็นความเหนื่อยล้าเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่เราเป็นห่วงรวมทั้งพรุ่งนี้ที่เป็นวันเปิดทำการวันแรกซึ่งก็จะมี
อืม ค่ะ
ประชาชนซึ่งเรานัดมาวันละประมาณ สามพัน รายก็ต้องมีการเลื่อนนัดนะครับแล้วก็บางส่วนประชาชนบางส่วนก็อาจจะ
ค่ะ
ยังมีความอยากมาโรงพยาบาลก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าอย่าเพิ่งมาโรงพยาบาลนะครับทางโรงพยาบาลจะติดต่อกลับไปว่า
อืม
ให้คิวนัดใหม่กับท่านนะครับแล้วก็เรามีระบบเทเลเข้ามาช่วยอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
รวมทั้งพรุ่งนี้เองทางโรงพยาบาลหาดใหญ่เราจะเปิดหน่วยบริการที่ หน่วยบริการของโรงพยาบาลหาดใหญ่ในพื้นที่ที่เรียกว่าสามชัยนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งมีหน่วยบริการที่ห้างเซ็นทรัลหาดใหญ่ก็จะมีทีมแพทย์ไปออกให้บริการตรวจรักษา อีกหนึ่งพื้นที่ครับรวมเป็นสองหน่วย
ค่ะ
ค่ะ
นอกโรงพยาบาลครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
พรุ่งนี้เวลาประมาณกี่โมงถึงกี่โมงคะ ทั้งสองหน่วยที่ให้บริการค่ะผอ
ในห้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสามครับแล้วก็ศูนย์บริการที่สามชัยเนี่ยตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงถึงบ่ายสามครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะผอ.ขาฝากถึงคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ที่อาจจะมีคำถามว่าเออป่วยหนักจะมาได้ไหม หรือว่าฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนในสถานการณ์น้ำท่วมเช่นนี้ค่ะ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับความห่วงใย ที่มีมาอย่างเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขเรานะครับแล้วก็ในส่วนของขวัญกำลังใจต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าเจ้าหน้าที่เรามีขวัญกำลังใจที่ดีมากในการให้การดูแลนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นห่วงแล้วก็บ่ายนี้ท่านก็จะมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ร่วมกับ
ค่ะ
ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขอาจารย์สมฤกษ์นะครับ
อืม
ก็จะลงมาเยี่ยมกลุ่มติดบ้านติดเตียงซึ่งก็รับการสนับสนุนทรัพยากรสำหรับการดูแลคนไข้ของพวกเราแล้วก็จะได้เป็นขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่รวมทั้งประชาชนโดยโดยทั่วไปด้วยครับ
ค่ะ